เมนูยั่วน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ตำบักงิ้วครั้งแรกของปี แม่เซมาหน่อยตำพี่น้องเอ้ย
แดงไหมเฮ้ย
ป้าตัวสีสัน
ไอ้สิเป้าพักขะแยง เอากระดูกมาให้ก่อน
พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้ว
แซ่บอร่อย
แม่เซมานี่แหละตำพี่น้องนี่บักนี้หน่อยนี่แหละหัวโลนๆนี่แหละ
เซมาหน่อยนี่แหละ
ขายตัดผมให้น่ะคืองามแต่ว่าเออขาย
สี่ดู
พี่ดูขายตัดให้นะ
ไปตามหายสี่อ้าว
ขายตัดผมให้นะ
เออเพิ่นสิไปกินน่ะนะ
หากินพิงแดดใช่
เธอพี่น้อง
กินบ่
หนาวได้เรื่อยๆเอาเด้อ
กินแล้วแล้วชุมเฮา
มามา
ขายผักขะแยงแห้งนะอยู่ใช้เอามา
แย่งแย่งแย่งแย่
ได้อยู่แดงกว่าเดิม
เดี๋ยวดิ ได้แล้วป่าแล้วไปเอาไปส่ง
พี่น้องสร้างกำลังกินข้าว
พักกระเดา นี่
เมนูให้สร้างกินกับลาบไก่แล้วก็ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ไป เรามาได้ปะ
ผักกระโดนผักกระเดาเดี๋ยวมานั่งค่อยปิด
นั่นแหละ ขะแยงแห้งเงินนานมาเลย บ่ต้องล่างเด้อมาเป็นกรอบๆโลด
ไม่มันหักเบิดแล้ว
มันกรอบๆ
เฮ้ยไปล่างมันบ่กรอบได้
เหนียว
มันจะกินหยัง โอ้มันเป็ด
อ้าวต้องล่าง
มันบ่เผ็ดเลยค่ะ
หมูเลี้ว่าจะไปพาล่าง
เกี่ยวบ่ลงเนาะ
เกี่ยวซ้ำมือ
หน้าพยาแม่บวก
มาเด้อพี่น้องครับ
น้ำ
นี่น้าแซ่บเหนียวนี่นี่
กินก่อนกินก่อนให้ชิมไปคำหนึ่งก็พอแล้วฮะอย่ามาห้ามอันน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาอ่อนแดดเลย
ทั้งกินข้าวทั้งกินสมพร้อมกัน
บ่ว่าติสิกินอันกับอันตำบักงิ้วกับข้าวค่ะ
เออ
ปาโธ่ เฮาเคยเห็นแต่เขากินบักข้อกับข้าว
ตำนิ้วตำมะกล้วยเรียบเข่าแล้ว
บ่ห้ามตื่นเลย
น้อยบ่แห้งแห้ง
เออ เป็นไดดาว
แซ่บเลย
จับเลย มันกินบ่ได้
มันกินบ่ได้เออมันกินบ่ได้
มันเผ็ดมันเผ็ดเลย
เอาอะไรป้อนข้าวมา
ลมแห้งดีเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นะนี่ตบ
ลาบไก่หมอบ่กินแล้วหมอกินตำมันนี่ของเขา
โอ้ย
ลาบไก่มันบ่แซ่บมันตำบักงิ้วกับข้าวแซ่บแล้วว่ะ
บ้านน้ำมงเขาบอกกินตำอย่างนี้แล้วคนไทยเวียง
อืมอืม
คนไทยเวียงเขาบอกกินตำอย่างนี้
อืม
เขาบ้านน้ำมง
มีแต่ผักกาดกันได้ผัก ป้ากินตำบักงิ้วกับข้าวพี่น้องเอ้ย
ตัวแซ่บเด้อมันหวาน
แต่น้ำตาลนั่นนี่
อือหือ
แซ่บๆว่า
แซ่บคักแซ่บแน่
เขามาเมื่อแรกจนเที่ยว
ไม่ได้จะเริ่มเรื่อง กินมันนี่มาทำ
<laughs> อย่าลืมยังเกาะ
กินบางงี้ว่า
<laughs>
กลางเมื่อ
เรื่องกูกับบืด
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
เด็ดทานเนาะ ได้วะ เดี๋ยวนี้รถกัน
มาเบิ่งทางนี้ แม่ย่ากินตำบักงิ้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตำบักงิ้วนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อกินส้มตำตำงี้อาหารสูตรบ้านนอกบ้านนา
เผ็ดเนาะ
ของเต็งลูกแก่เบิดเลย ว่าเขาก็ตำนะ
ตำใส่หมดแดงหมด
ตำใส่หมดแดง
เป็นได้แม่แซ่บบ่
ว่าแซ่บไปแล้วเว้ยแซ่บเนาะ
สุดยอดอยู่นี่
ปีละเทื่อเด้มังงิ้วนี่
ที่ละเทื่อละแก่แล้วก็แล้ว
แม่นแก่แล้วก็แล้วปีหน้าผู้ใดจะได้กินอีก
หม่วงคือกันเนาะ เมื่อแล้วก็แล้ว
หม่วงซี่นะก็เอามาว่าก็เสียวานเขากินก็
เอาม่วงพันธุ์นะมีตลอดดอกม่วงพอได้กินตลาดน้อย
พัน ซื้อมากินตลอด
แม่น
มันบ่นอนมันแอะๆอยู่
บ่เอาแต่พวกมันอ่อนบ่เอาข้างในบ่
พี่นี่ บ่เห็นมันงามเฮ้ย
บ่
ไปเลี้ยงงัวอยู่น้องคอกมันก็บ่มี
คือมันงามอยู่ซั่นเนาะ
ปีแล้วนี่นั่นปาดเอามาเขียวๆน่ะบ่ทันออกยอดออกดอกซ้ำปีนี้ไปเลี้ยงงัวอยู่ก็บ่มีผักขะแยงแท้น่ะ มันบ่เกิดซ้ำน้องคอกน่ะ มีดอก
เก่าหลายเลยมันอ่อน
น้ำห่มพี่ม่านฮะเอาปีแล้วนี่เต็มตา
งามงามเนาะ
เอาก็บ่เบิด
ปีนี้บ่งามเนาะ
บ่มี
ไปนี่แต่เอาไปคงเฮา
แป้นโคโลอยู่ มันคือบ่เกิดปีนี้ นายมันไปคุยอยู่ไสซะ ว่าสิเอากระโตกมาก็ลืมซ้ำ
ต้องใจกระตุกนะ
กินแบบง่ายๆนั่งพิงแดดไปนำ
ว่าสิเอากระโตกมาเลย
กินแบบง่ายๆ
ก็คือจะได้ เอามา
อ้าวบ่ได้เลยคักแล้วถึกใจล่ะ
กินเฮาเนี่ยดาวเอ้ยเขาบ่กินเลย
เสียงเลยคือมาเลยมักแค่ได้น้องเนยนี่ก็ได้
มาแล้ว
คือมาแล้วพวกกับยาย น้องเนยลงไปเถียงมาแล้ว
คือโศกละเกียรตินะ
ถอกแล้วถอกแล้ว
อะไรโดก็จะกินผักกระแยงน้ำเฮาว่ะ
แซ่บเลยพี่น้องเลย สร้างกินข้าวจนว่าเขา บ่าย 2 บ่าย 3
หากินแล้วเนาะ ยังบ่กินข้าวแล้ว
ก็จองจอกแต่ว่า มันแดงอยู่เลย
หน้าบุกแล้วบ่พายเกลือม อันนี้แค่หอยหวาน เฮ็ดบ่ กินข้าวเนาะ
แห้งไป
แล้วบ่นี่
แห้งแล้ววะ
ตะกี้ก็ เอาขุดเอาขุด
เนยตำงิ้วเนย ปูน้ำพอเค็มพูนี่น้ำไม่เถานี่ก็ได้ กินตำงิ้วมักแท้ๆน้องเนยนี่ก็ได้ มักกินตำ
สำเร็จแล้วสองหน้าพี่น้องเอ้ย สองหน้า กินเอ้ย มาเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย ฮะ ฮะ เฮ็ดหยังผู้เดียวอะ
โอ้ จะทำจบน้ำก็ไม่ได้ น้ำก็เป็นอันนี้แหละ
สร้างกินกองอยู่พี่น้องเอ้ย กองมันแตกเด้อ เพิ่นก็สิขัดออกเนาะ มันก็สิเรียบ มันสิได้แต่ละหน้าก็บ่ง่ายๆ เนาะ เบิดมื้อได้แต่สองสามหน้า ในมื้อละสามหน้าก็ประมาณ รอบนอกก็ประมาณจักมื้อนะ มื้อนี้ มื้ออื่นก็อีกประมาณ 3 มื้อ รอบนอกประมาณ 3 มื้อ รอบในก็ประมาณ 4 มื้อ 4 มื้อพี่น้องเอ้ย รอบในก็สิแล้ว ก็จบไป ยังเทพื้นเนาะ ก็ยังเทพื้นบัดนี้ แผนกขีดเส้นบ่นี่ <laughs> ตรงๆ นะ <laughs> แม่น แผนกขีดเส้น
ตรงบ่ตรงก็อยู่ในสามเหลี่ยมนี่แหละ
<laughs>
ตรง ตรง
เอาตรงๆ
ตอนก่อก็บ่ปานใดพี่น้อง พอฉาบแล้วมันก็งามมาแบบ ยังแต่ปั้นบัว ปั้นบัวเลาะ ปั้นเลาะวงกบนี่แหละพี่น้อง เลาะวงกบ แล้วก็ แต่ว่าเสามันสิบ่ได้แต่งดอก สิได้แต่งแต่เสาหน้า ปั้นบัวเลาะวงกบแล้วก็แล้ว งานละเอียดตัวนี้พี่น้องเอ้ย
นาว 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 มา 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 ขี่ม้า แผนกขี่ม้า
มื้อนี้ลูกชายก็นี่แหละเนาะ เล่นโทรศัพท์อยู่นี่ ตะเน่ง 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 <laughs> ตะเน่ง ตะเน่งอยู่นั่นแหละ ปูนโตนหนึ่งได้จักสอบ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 เบิดไปหกสอบพี่น้อง หน้าละสอง หน้าละสอบปลายพุ้นเด้ ก็อยู่ประมาณโตนกว่าๆ พุ้นแหละ โตนกว่าๆ เกือบ 2 โตนบ่จัก
มันติดขี้ตมแล้วอะ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ลุยงาน กินข้าวแล้วก็ลุยเลย